สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง สำหรับคลิปนี้ ก็จะมาขอเล่าเรื่อง ชาวพุทธชั้นนำ ชาวพุทธชั้นนำที่ดีควรปฏิบัติตนอย่างไร ชาวพุทธที่เรียกว่าอุบาสกและอุบาสิกา นับว่าเป็นชาวพุทธชั้นนำ จะต้องมีความเข้มแข็ง ที่จะตั้งมั่นอยู่ในหลัก ให้เป็นตัวอย่างแก่ชาวพุทธทั่วไป นอกจากรักษา วินัยชาวพุทธแล้วต้อง มีอุบาสกธรรม 5 อย่าง ซึ่งจะมีดังนี้ คือ 1. มีศรัทธา เชื่อประกอบด้วยปัญญา ไม่งมงาย มั่นในพระรัตนตรัย ไม่หวั่นไหว ไม่แกว่งไกว ถือธรรมเป็นใหญ่และสูงสุด 2. คือมีศีล นอกจากตั้งอยู่ในศีลห้าและสัมมาชีพแล้ว ควรถือศีลอุโบสถตามกาล เพื่อพัฒนาตนให้ชีวิตและความสุข พึ่งพาวัตถุให้น้อยลง ลดการเบียดเบียนและเกื้อกูลแก่ผู้อื่นให้มากยิ่งขึ้น 3. ไม่ถือมงคลตื่นข่าว เชื่อกรรมมุ่งหวังผลจากการกระทำด้วยเรี่ยวแรง ความเพียรพยายามตามเหตุผล ไม่ตื่นข่าวเล่าลือ โชคลาง เรื่องขลังมงคล ไม่หวังผลประโยชน์จากการขออำนาจ จากการดลบันดาล 4. ไม่แสวงหาหิรทักขิไณย ไม่ไขว่คว้าเขต บุญ ขุนขลังผู้วิเศษศักดิ์สิทธิ์นอกจากหลัก ธรรมของพระพุทธศาสนา 5. ขวนขวายในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ใส่ใจริเริ่มและสนับสนุนกิจกรรมการกุศล ตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาเล่าสั้นๆ หวังว่าจะเกิดประโยชน์แก่ชาวพุทธทั้งหลาย สำหรับชาวพุทธชั้นนำนั้นก็ มี ลักษณะที่พูดมาให้ฟัง หากถูกใจอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา ขอบารมีคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า ทุกหมู่เหล่า และ ขอให้ทุกท่าน ทุกครอบครัว จงอยู่ดีกินดี มีโชคไร้โรคและปลอดภัยทุกๆท่านทุกๆครอบครัวด้วยเทอญ